ช้างสิรดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์บัดนี้ว้าว
ครับ
ช้างพรมน้ำมนต์น่ะ
ลุง
โอ้
ครับ เอาลุง ครับผมให้กินกินน้ำเด้อแม่เด้อบ้านนี้
ช้างพรมน้ำมนต์ โอ้ยหนาวเนี่ยวันนี้หนาว
แถวอำเภอแถวจังหวัดบุรีรัมย์โคราชนี่เขาเขานิยมแต่เลย
อ๋อครับ
จะเขาเที่ยวทุกปีเลย
ฮะ
ไอ้ตาเป้าให้เขาเที่ยวทุกปีทุกปี
โอ้ กินน้ำหรอปะเนี่ย
เออน้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์
คอปเตอร์เปียกไปเลยหัว
ทีนี้พ่อถ้าแถวโคราชนี่เขาเขาชอบมากเลย
อ๋อ
โคราชนี่เขาเขานิยมนิยมแบบสุดยอดเลยนะ
ครับ
ดังแป๊บๆนี่เขาจะทำเลย
อ๋อ
ทำเกือบทุกหลังคาหมู่บ้านเนี่ย แต่ละหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อ ครับ อ๋อ
เอาขอบคุณครับกันเร็วลูก
โอ้ขอบคุณครับ
ส่งส่งมามาปีใหม่นะครับเด้
โอ้
อ
ไปแล้วบัดนี้ ไปแล้ว
ไปคนเหนื่อยรถมาคนตื่นเนาะ
นี่ไง เออ
ทำสั่งไงกระโดดกระโดด
อืม ช้างตัวผู้ โอ้ยหัวเปียกหมดเลยบัดนี้
เสร็จแน่
น้อยกว่านี้น้อยนึงนะ
หัวเปียกหมดเลยบ่ย่านใส่ไหมบ่ตกใจบ่ยั้งเลย เก่งเลย
ๆเห็นของดี
เออ
ใส่รถ
ธรรมดาเล็กน้อยมันสิตกใจเลยเนาะโอ้น่ะได้ของดีพุ่นน่ะ
อ่า
ได้ของดีคำคูณว่า โอ้
ไปหาเงินเงินสิแม่นไว้ยังไว้ไว้ลึกลับได้เงินเพิ่นน่ะ
เงินไหลนองให้ทองไหลมาอยู่ดีมีสุขครับผมความเจ็บจะได้
โอ้เอาอย่างอยู่บ่
โอ้บ้านนี้คำคูณเด้อบ้านเนี่ย
พ่อ
สี่เจ็ดนี่บ่เนาะ
แหวนอยู่บ่พ่อ
ของคำของคุณใส่รักสมรักษาครับ
เออ
ของ
เด้นี่ใส่รถ
อ่า
หน้ารถฮะ
กับเป๊ะบ่นี่
เออ
น้ำน้ำมนต์ด้วยน่ะ
มันสั่งไง
บ่ผู้ชาย
โอ้
เป๊ะบ่นี่
เบิ่งแน่โคเป้เบิดพุ่นน่ะ
บ่ลูกให้อยู่บ่
บ่แล้ว
จับความเลย
เออ
อยากงูลูกหัว
โอ้เพิ่นนี่เก่งแท้เว้ย
เดินทาง เอาไปใส่หน้ารถหน้าล่าไว้นะครับ เป็นขอประกำช้างครับ หน้าที่การงานการเงินวาสนา
อ๋อนี่นะ
ทาง
ขอที่ควานช้างนะ
อ่านี่แหละครับผม
เขาได้กัน
อันนี้สองเก้าเก้า
เอาเลยค่ะ
เดินทางไกลหมู่ว่าเดินทาง